วันนี้มีรถสวยสาย Touring มาแนะนำอีกคันนะครับ Harley Davidson Ultra Touring Limited นะครับ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียงแค่ แปดพัน กว่าไมล์เท่านั้น เป็นรถมือเดียวด้วย มากับท่อ Vance and Hines โครมนะครับ ฟังเสียงกันหน่อย อ่า เลขไมล์ แปดพันเก้าร้อย ไมล์เท่านั้นนะครับ วิ่งน้อย มากับสีดำ Vivid Black นะครับ คันนี้มี Apple CarPlay ด้วยบอกก่อนคันนี้ Direct Tune กรอง Stage หนึ่งนะครับ ชิวหน้าแบบ ซี วี โอ ครบคันเลย นี่ นั่งได้สบาย อย่างกับโซฟาเคลื่อนที่ ลำโพงครบคัน ครบทุกจุด ป้ายทะเบียน สองสอง สวยๆ เอาไปเลยนะครับ สวยเนียนกริบทุกจุด วนกันดูนะครับ อากาศสีดำ Vivid Black สวยๆ สายหัวเทียนหลบด้านใน Screaming Eagle มีให้ตัวบังความร้อนมีให้นะครับใครหาอยู่จัดไปได้เลยตะแกรงหลังก็มีให้รถคันนี้ เราอยู่ซอยบรมราชชนนี แปดสิบเอ็ด นะครับ ใครอยากมาดูรถตัวจริง หรือจะให้จัดส่งจัดไปได้เลยนะครับ ส่วนเจ้าคันนี้เอาไปแบบเร้าใจเลยครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อโทรหาแชมป์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ